พี่น้องจ๋ามื้อนี้คนมารอถ้าเบิ่งเรือใหญ่สิเข้าเทียบท่านะคะค่ะยายลินก็เพิ่งจะรู้ก็เลย เออ มายืนรอคือกัน สิอยู่อ่าเลยหัวมุมตึกนี่ไปจักหน่อยพี่น้อง คนละเบิ่งคนรออยู่ฝั่งพุ่นก็หลายเต็มมื้อนี้เป็นมื้อที่แดดร้อนหลายหลายพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ พี่น้องยายลินเว้าแฮงโสเหล่แฮงบ่ได้อ่าคนหลายหลายมื้อนี้อืมค่ะ อันนี้ฝั่งฝั่งกอสปอร์ตนะคะค่ะพุ่นน่ะคนอยู่ฝั่ง portsmouth ก็หลายคักหลายแน่ค่ะ มารอเรือใหญ่อยู่นี่ยายลินก็สิท่าเบิ่งคือกันว่าสิใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะเนาะมาอยู่นี่สิบสี่ปีแล้วบ่เคยเห็นเรือใหญ่อ่าที่เป็นของทหารเรือจักเทื่อพี่น้องเห็นตั้งแต่ตอนเพิ่นจอดอยู่หั้นแต่ว่าบ่เห็นตอนเพิ่นอ่าเคลื่อนโตออกจากทะเลใหญ่เข้ามาในน่านน้ำอ่าของเมือง portsmouth เข้ามาจอดเทียบท่าของอ่าราชนาวีเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวยายลินสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อช่วงนี้คนหลายๆค่ะอืมลมวีวี <laughs> ยายลินว่าสิกลับบ้านยายลินบ่กลับดอกสิรอเบิ่งเรืออยู่นี่ล่ะแบตก็สิเบิดพี่น้องเอ้ยตายตายตายอืมเนาะอ่าเรือตำรวจลาดตระเวนก็เพิ่งจะไปนะคะอืมอืมก็สิให้พี่น้องรับชมไปนำกันนะคะอ่าบรรยากาศของเมือง portsmouth ในมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะค่ะค่ะตายตายตายสมพ่อคนหลายละแม่มื้อนี้ยายลินก็แปลกใจอยู่อู้สวยงามคักพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตของยายลินที่อ่าเห็นแบบนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ประเทศอังกฤษ สิบสี่ ปีเศษๆเนี่ยยายลินบ่เคยเห็นเลยขนาดยายลินอยู่ติดอ่าอ่าอ่ากองทัพทหารเรือของประเทศอังกฤษนะคะว้าสวยงามคักพี่น้องเอ้ยสะออนอืมพุ่นน่ะ เรือลูกเรือที่เป็นเรือลูกอ่ากะหลายคันนะคะ พี่น้องเห็นบ่ด้านหน้าสิเป็นอ่าเรือตำรวจนะคะ เรือตำรวจสิแครีเพิ่นนั่นคือเรือตำรวจนะคะ ที่ออกหน้าเรือสีฟ้านั่นก็อีกอ่าคันหนึ่งที่เป็นเรือลากจูงเข้าอ่าโอ๊ยยายลินขนคิงลุก <laughs> Sorry madam you can my voice my voice gonna be in there <laughs> โอ้พี่น้องสวยงามหลายค่ะ อืมคุณน่ะล้อมหน้าล้อมหลังเรือตำรวจก็ได้อืม อืมใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เครื่องบินใหญ่ลงได้พุ่นเด้นะพี่น้องข้างเทิงน่ะ ค่ะ ที่พี่น้องเห็นเนินขึ้นสูงๆนะหม้องเครื่องบินเจิดขึ้นเจิดลงเด้นั่นพี่น้อง ค่ะ ตายตายตายเป็นบุญตายายรินแฮง ค่ะ Welcome home อืมสวยงาม พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะคะ อืม สวยงามหลาย โอ้จะแม่นเพิ่นสง่า งามหลายพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ พุ่น ทหารเรือเห็นพ่อมิมเม ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่โชคดีหลาย มีโอกาสได้เห็นแบบนี้ก็เลยเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆอ่าที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าครูบาอาจารย์ทางบ้านเฮาน้องนุ่งลูกหลานได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ประสบการณ์จากชีวิตในต่างแดนจากยายรินอินดี้เด้อค่ะเด้อ อ่าพูน อันขาวๆอยู่ด้านหน้าวิดีโอนี่ บ่แม่นนะคะพูนเรือควีนอลิซาเบธอยู่ไกลๆพู้นน่ะ ค่ะโอ้ ก็ใหญ่โพดใหญ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย ค่ะ อันนี้ อันนี้คือเรือลูกเรือที่ คอยพ่วง เหมือนอารักขานะคะ เหมือนดูแลค่ะ อืม สวยสวยสวย สวยงามอลังการ อืม ยินดีปรีดาชื่นชมลูกหลานครอบครัวผู้ใดเป็นทหารเรือเนาะค่ะเนาะ เขาฟังลังเทือพ่อแม่พี่น้องก็มารอต้อนรับ บรรยากาศอบอุ่นหลายพี่น้อง ค่ะ <laughs> Yeah, they're waving <laughs> เพิ่นยกมือทักทายพร้อมพี่น้องพูนอยู่ไกลๆพุ่น เห็นนะ ค่ะ ยกมือโบกมือทักทาย เออ
Well, if she's coming, we can bloody ask her.
โอ้ หลายคักหลายแน่พี่น้อง ค่ะอย่าลืมกะให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปล่ะ จังใดล่ะพี่น้องเออเห็นละ เออนั่นล่ะ อืม เป็นบุญตายายรินหลายค่ะก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นจอดเทียบท่าแล้วพี่น้องจ๋าค่ะ บริเวณรอบๆหม้องอ่า ท่าเรือพี่น้องค่ะพุ่น ยังเห็นอยู่เลยพี่น้องจ๋าค่ะ ออนซอนค่ะนี่คือบริเวณรอบๆอ่าของ กอสปอร์ตท่าเรือเฟอร์รี่ที่ยายลินอยู่นะคะ ค่ะ อืม ค่ะเป็นจังไดพี่น้องจ๋า อ่ายายลินได้ให้แนวดีๆให้พี่น้องได้เห็นแล้วนะคะก็สิเป็นโอ้ยก็สิเป็นครั้งแรกอ่าอ่าของยายลินแล้วกับพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ได้รับชมเอ่อเรือของ Prince of Wales ไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะใหญ่คักใหญ่แน่อลังการอีหลีค่ะนี่คือเอ่อกำไร ของชีวิตในการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะในมุมของเอ่อแนวใดที่เฮาบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะออกบ้านถืกยามพี่น้องจ้าค่ะคันยายลินออกบ้านบ่ถืกยามนี่จ้อยก็บ่ได้เห็นจ้อยละมื้อนี้ก็ไปหลายหม่องหลายบ่อน เออ แล้วก็มี อ่าคนต่างชาติหลงพี่น้องคะช่วงยายลินย่างอยู่ใน town อ่าคนต่างชาติอ่าสองคนหนุ่มสาวถามถามยายลินว่า อ่า ขอถามจักคำแหน่ว่าซั่นว่าน่ะพวกผมย่างหาร้านอาหารที่สิกิน สิไปทางใดมีคนซี้มาทางนี้มันไกลบ่ว่าซั่นอุ้ยคันเจ้าไปนี่คันเจ้าสิไปกินแต่กับข้าวซื่อๆมันไกลเด้อเจ้าสิได้ย่างไกลเด้อเจ้าย้อนคืนกลับไปในโต town เด้อมันสิมีร้านคาเฟ่ไทยอยู่หั้นเจ้าบ่แม่นคนอยู่นี่บ่เพิ่นบอกว่าบ่เพิ่นเป็นคนโปแลนด์ซั่นผมต้องการใช้เวลาดีๆกับแฟนผม เอ่อกินอิหยังก็ได้ที่บ่ต้องย่างไกลเพราะว่าผมขับรถมาจอดไว้อยู่หั้นว่าซั่นว่ายายลินก็เลยให้พิกัดไปโอ้ยดีอกดีใจอันคู่บ่าวสาวงามงามพี่น้องจ๋าค่ะอ่าเพิ่นขอบบุญขอบบุญขอบคุณหลายๆเพิ่นบอกว่าหิวข้าวก็หิวว่าซั่น ยายลินก็เลยบอกว่าเป็นอ่าเป็นอ่าไทยคาเฟ่นะคะเป็นอาหารไทยนะเออแต่ว่าก็มีให้เลือกกินเลือกอ่าหลากหลายแล้วแต่เจ้ากับแฟนสิเลือกกินเด้อเออยายลินก็บอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องอู้เพิ่น friendly friendly พี่น้องค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสดีดีส่วนผู้หญิงนั่นก็สวยสวยพี่น้องค่ะผู้ชายก็หล่อจั่งแม่นผสอั่นเหมาะสมกันหลายขอบคุณแล้วขอบคุณอีกจับมือยายลิน shake hand ว่าซั้นพี่น้อง <laughs> อันเพิ่นหิวพี่น้องค่ะเออเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยมานี่เป็นครั้งแรกที่มาก็เลยบ่รู้ว่าหม้องใดเป็นหม้องใดยายลินก็อ่าสะกดชื่อร้านโซลอบ่ถูกเนาะค่ะเนาะชื่อว่าร้านโซลอไทยอ่า Take Away ไทยคาเฟ่นะคะค่ะยายลินก็เลย search หาทาง Google ให้ให้เพิ่นอ่าแคปเอาอ่าชื่อของร้านคาเฟ่นะคะให้เพิ่นได้พาแฟนเพิ่นไปนั่งกินข้าวพี่น้องจ๋าลิโตนสาดก็สิหิวหลายนั่นล่ะเพราะว่าตกบ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ ดีๆ อีกมื้อหนึ่งของยายลินนะคะ ที่ออกมา ใช้ชีวิตประจำวัน ของเจ้าของออกมาดื่มกาแฟออกมาพ้อผู้พ้อคนออกมาเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆนะคะ นี่คือการใช้ชีวิต เพียงลำพังของยายลินในต่างแดน ซึ่ง หลายๆคนก็ใช้ชีวิตแตกต่างกันไปนะคะบ่คือกันบางคน enjoy ที่สิ อยู่กับบ้านเงียบๆเบิ่งโทรทัศน์อ่านหนังสือ ออกกำลังกายก็ว่าไปแต่ว่ายายลินให้กำไรชีวิตในหลายๆด้าน ออกกำลังกายก็ออกยามมื้อเช้าเออสวยออกมาอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วก็รู้สึกดีกับเจ้าของนะคะ รู้สึก <laughs> รู้สึกดีกับเจ้าของ บอกฮักเจ้าของแล้วก็บอกเจ้าของสู้ๆเมื่อเฮาเพิ่มพลังบวกให้เจ้าของได้เต็มที่ สุขภาพกายเริ่มดีขึ้น สุขภาพใจยายลินก็มาเต็มร้อยพี่น้องจ๋าพร้อมที่สิสู้ในทุกๆมื้ออ่า เอ่อเพื่อให้ชีวิตเฮาขับเคลื่อนไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สิดีได้เนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้คนย่างกายพี่น้องยายลินก็เลยต้อง หยุดสะก่อนพี่น้องจ้า <laughs> ค่ะก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆสิ enjoy กับวิดีโอม่วนนี้นะคะกับบ่ได้ลวงหลายๆ เป็นวิดีโอที่นำมาฝากมาตอนเป็นกำไรชีวิตให้ไปนำกันนะคะ ช่วงนี้ก็สิเป็นอ่า มีสลับปรับเปลี่ยนเบาๆไปบ้างก็รับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันเอ่อไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมเราก็ติชมเข้ามานะคะยายลินก็จะทำหน้าที่ ของยูทูบเบอร์ผู้เป็นเจ้าของช่องให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สิดีได้นะคะก็สิมีเรื่องเล่าชีวิตของยายลินเข้ามาเพิ่มเติม ให้พี่ให้น้องได้ฟังในหลายๆมุมหลายๆด้านทางการสู้ชีวิตต่างๆนะคะ เพราะว่า หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาอยากรับชมรับฟังทางด้านทัศนคติต่างๆ ในมุมของยายลินเองก็ดี หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่แสดงความคิดเห็นมากก็ดียายลินให้ความเคารพทุกๆความคิดเห็นนะคะ คนเฮามีความคิดที่แตกต่างกันได้ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสินำความคิดเห็นเหล่านั้นมาปรับปรุงในตัวเฮาในด้านใดแน่เนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกๆท่านลุงป้าอาวอาอยู่ดีมีแฮงโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย